ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเรียน ในรายวิชาการงานอาชีพนะครับเรื่องการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนกันนะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ ข้อมูลนะครับ อ้างอิงมาจาก ดี แอล ที วี นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ หนึ่ง อธิบายขั้นตอนการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนเพื่อช่วยเหลือตนเองได้นะครับ สอง สามารถจัดเตรียมอุปกรณ์ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับสาม เห็นความสำคัญของการจัดเตรียมอุปกรณ์เพื่อช่วยเหลือตนเองนะครับ คำถามนะครับคุณครูขอถามเรียนว่าอุปกรณ์การเรียน ที่เรียนนำมาโรงเรียนของเรานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ครูก็ยกตัวอย่างมาให้นะครับเช่นดินสอยางลบสมุด ไม้บรรทัดนะครับ นักเรียนอาจจะมีอุปกรณ์การเรียนอะไรที่มากกว่านี้นะครับนักเรียนก็ ลองคิดดูนะครับว่าเอ๊ะเรามีอะไรอีกนอกจากสี่อย่างนี้ไหมครับ แล้วคุณครูก็มีอีกหนึ่งคำถามครับ ถ้าเรียนพบว่าอุปกรณ์การเรียนกระจัดกระจายนะครับนักเรียนจะทำอย่างไรครับ และควรแก้ไขอย่างไรนะครับ คำถามนี้เดี๋ยวคุณครู ไปตอบท้ายคลิปนะครับผม ให้เรียนดูกระเป๋าสองใบนี้ครับว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับเรียนดูชัดๆเลยนะครับ สองใบนี้แตกต่างกันยังไงครับแบบซ้ายมือและขวามือนะครับกระเป๋าสองใบนี้ เดี๋ยวขออธิบาย แต่ละกระเป๋าแต่ละใบกันนะครับ กระเป๋าใบแรกนี้เป็นกระเป๋าที่ไม่มีระเบียบเรียบร้อยไม่มีความระเบียบเรียบร้อยนะครับ สิ่งนักเรียนก็จะเห็นสิ่งของนะครับ วางกันเป็นจุดๆๆเลยนะครับ หนังสือไม่มีการเรียงนะครับ ปากกายังลบ ไม้บรรทัด ดินสอนะครับวาง ก็เหมือนกับว่าเอาจะใส่ในกระเป๋าเลยไม่ได้ใส่กล่องใส่อะไรเรียบร้อยนะครับ เรียนคิดว่าถ้า นักเรียนจัดกระเป๋าแบบนี้นักเรียนจะเกิดอะไรขึ้นครับ สิ่งที่ครู อยากจะแนะนำครับถ้าเรียนจากกระเป๋าแบบนี้ปุ๊บสิ่งแรกเลยคือนักเรียนจะหาอุปกรณ์ได้ค่อนข้างลำบาก แล้วกระเป๋าเราก็จะดูไม่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็คือของที่อยู่ในกระเป๋าเรานะครับบางทีเราต้องการรีบใช้บางทีเราอาจจะหาไม่เจอเลยครับ ฉะนั้นถ้าเรียนจัดกระเป๋าให้ เป็นเรียบร้อยมองเห็นง่ายครับนักเรียนก็จะหยิบของได้สะดวกนะครับ ไปครับกระเป๋าใบนี้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ กระเป๋าใบนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นกับกระเป๋าใบนี้ครับมีระเบียบเรียบร้อยเพราะได้จัดเตรียมอุปกรณ์นะครับ คือนะครับ เวลาเราจัดกระเป๋าครับเราจะมีการ เอาปากกาดินสอนะครับใส่ไปในกล่องแล้วก็ใส่ไว้ อาจจะใส่ไว้หน้ากระเป๋าเราเพื่อให้ง่ายต่อการหานะครับ ส่วนหนังสือนะครับเราควรจะเรียงจากเล็กเล่มเล็กแล้วก็ ไปเล่มใหญ่นะครับเล่มใหญ่จะอยู่อ่หลังสุดเลยนะครับ เพื่อที่เวลาเรียนเปิดกระเป๋ามาปุ๊บนักเรียนก็จะเห็นเล่มเล็กก่อนแล้วเรียนก็ ค่อยๆเอามือนะครับกรีด มือดูกระเป๋าดูหนังสือในกระเป๋าครับว่าเล่มที่เราต้องการนะคือเล่มไหนจะง่ายกว่าแบบแรกแบบแรกจะไม่เรียงจะทำให้เรียนแบบ บางทีอาจจะทำให้แบบเล่มเล็กเนี่ยอาจจะ อาจจะทำให้เล่มใหญ่บางทำให้นักเรียนหาไม่เจอก็ได้นะครับ แบบนี้ค่อนข้างจะเป็นระเบียบนะครับเรียบร้อยนะครับ ในการจัดกระเป๋านะครับ นักเรียนควรมีกระบวนการในการ ทำงานดังนี้นะครับหนึ่งคือการวางแผนการทำงานครับเป็นการกำหนดเป้าหมายของการทำงาน กำหนดวิธีการหรือขั้นตอนการทำงานการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือให้ตรงกับลักษณะงานนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการวางแผนการทำงานครับ สองครับ การทำงาน ทำการ ทำงานตามแผนครับเมื่อเรียนวางแผนเสร็จแล้วเรียนก็ต้องการที่จะทำให้งานสำเร็จนะครับนักเรียนก็ต้อง ทำโดยมีวิธีการหรือขั้นตอนที่เราได้กำหนดไว้ครับว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรใช้เครื่องมืออะไรให้ตรงกับลักษณะงานนะครับด้วยความรอบคอบครับ เพื่อความปลอดภัยในการทำงานและดูแลรักษาอุปกรณ์ได้อย่างถูกวิธีนะครับ ต่อไปครับสามคือการประเมินผลการทำงานครับเป็นการตรวจดูว่าผลงานหรือการทำงาน ของเราครับเสร็จสำเร็จตรงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้หรือไม่นะครับหรือถ้ามีข้อบกพร่องเนี่ย จะต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างไรนะครับ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการทำงานครับคือการประเมินผลการทำงานนะครับ อ่ะเดี๋ยวครูก็จะให้นักเรียนครับ ดูตัวอย่างนะครับการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนครับขั้นแรกนะครับ เราจะนำหลักการ วางแผนการทำงานมาใช้ครับขั้นแรกเลยคือเราจะวางแผนก่อนครับคือเราจะรวบรวมอุปกรณ์ที่กระจัดกระจายมาเก็บไว้ที่เดียวกันนะครับว่าเราดูซิว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เราต้องใส่กระเป๋าไปเรียนในวันพรุ่งนี้นะครับ จากนั้นก็แยกประเภทนะครับ หนังสือก็อยู่หนังสือสมุดก็อยู่สมุด เครื่องเขียนก็อยู่ส่วนของเครื่องเขียนนะครับ เมื่อเราแยกเป็น ประเภทได้เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้น เราจะมาเก็บเครื่องเขียนใส่กระเป๋าเก็บสมุดหนังสือลงในกระเป๋านะครับ ต่อไปครับเราจะเริ่มทำงานตามแผนนะครับคืออย่างแรกเลยครับคือเราจะรวบรวมอุปกรณ์ที่ เรียนที่กระจัดกระจายครับมาเก็บไว้ในที่เดียวกันนะครับ แล้วสองคือ เราจะแยกประเภทเครื่องเขียนนะครับ ก็คือทำตามที่เราวางแผนไปครั้งก่อนเลยครับ จากนั้นก็เก็บ เครื่องเขียนใส่กระเป๋าเก็บสมุดหนังสือลงในกระเป๋านะครับ หลังจากนั้นก็ลงมือปฏิบัติตามขั้นตอนที่วางแผน กันไว้นะครับ สามนะครับคือตรวจดูว่าอุปกรณ์การเรียนจัดเตรียมเป็นระเบียบเรียบร้อยค้นหาและหยิบ ใช้ได้ง่ายไหมนะครับ ถ้าไม่เป็น ไปตามระเบียบให้ทบทวนการวางแผนและปรับปรุงให้แก้ไขให้ดีขึ้นนะครับ อันนี้อาจจะต้องอาศัยจากนักเรียนนะครับ เวลาเรียนไปโรงเรียนนักเรียนดูซิว่าการจัดแบบนี้นักเรียนนะครับ สามารถทำให้คนค้นหาและหยิบของได้ง่ายจริงหรือไม่นะครับและทำให้ มันดูเรียบร้อยไหม ทำให้เรา ค้นหาอะไรได้รวดเร็วไหมนะครับนักเรียนก็ต้องลองประเมินผลงานที่เรียน ทำในการจัดกระเป๋าในครั้งนี้นะครับ ไปครับคำถามชวนคิดครับการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ครูก็ขอยกตัวอย่างมา มาให้เรียนได้ดูกันนะครับ ประโยชน์ของการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนนะครับ ก็จะมีเช่น หนึ่ง มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สอง ป้องกันการสูญหายนะครับ สาม ค้นหาและหยิบใช้ได้ง่ายนะครับ จริงๆก็มีประโยชน์หลาย หลายอย่างนะครับเดี๋ยวจะให้นักเรียนครับลองคิดดูนะครับว่านอกจากที่ครูยกตัวอย่างมาแล้วเนี่ยประโยชน์การจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนเนี่ย มีประโยชน์อะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ โดยที่ให้นักเรียนนะครับ เขียนลงไปในใบงานครับประโยชน์ของการจัดเตรียมอุปกรณ์นะครับ ที่ครูเตรียมไว้ให้นะครับเขียน เขียนประโยชน์ในที่ก้อนเมฆ ที่หนึ่งถึงก้อนเมฆที่ ห้าได้เลยนะครับ ถ้าเรียนทำเสร็จแล้วครูก็ขอ สรุป หัวข้อให้เรียนฟังดังนี้นะครับ ก็คือการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนครับเป็นการจัดเตรียมให้เป็นระเบียบและพร้อมใช้งานอยู่เสมอนะครับ ควรจัดเก็บตามกระบวนการทำงานงานจะสำเร็จและตรงตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับยังไง อาทิตย์หน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับให้เรียนติดตามครูไว้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ ครูขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ